เนี่ยนะ บอกว่าหนูจะมาช่วยย่าเหรอ
ย่า แม่หอมคะ
วันนี้มีคนช่วยเหรอ
ย่าทำไปก่อนนะคะตัวอยู่ก็
ค่ะ
ถ้าจบแล้วหนูจะบอกนะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะไฟโน่นอ่ะไฟมันมีถ่านแล้วยังที่ย่าดังไว้อ่ะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วใช่ไหมงั้นเราไปวางได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ไฟมันน้อยลงอ่ะ
มันน้อยลงเหรอ
ใช่
ก็มันมีถ่านไหมล่ะเดี๋ยวย่าไปดูว่าไปดูด้วยกันเดี๋ยวย่าโขลกน้ำพริกกลัวแม่มาหิวกลัวพ่อมาหิว มาถึงก็จะหิวหิวหิวอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวคุณย่าจะใส่นี่อีกหนูอย่าใกล้นะ หนูอย่าใกล้มันจะกระเด็นใส่
มันทำช้าใช่ไหมคะเนี่ย ย่าคะมันกระเด็นพุ่ง
นั่นแหละนั่นแหละอย่ามันกระเด็นน้ำมันกระเด็น เอาใครมาอ๋อกระโดดไปแล้วย่าตกใจหมดเลยอู้หลานสาวย่า
ก็ดีมากนะ
ค่ะ หนูดูด้วยนะเดินไปอ่ะดูด้วย เดี๋ยวย่าไปส่งนะโอ้ย ย่าไปส่งย่าไปส่ง ไฟดังไฟอยู่ นะย่าไปส่งย่าไปส่ง ไปถึงไหนแล้ว ไปถึงแล้วเหรอ ไวมากเลย วิ่งแจ้นแจ้นไปโน่นแล้วโอ้ย เอา น้องหมาก็เห่า วิ่งไปแล้ววิ่งไปโน่นแล้ววิ่งไปบ้านแล้ว วิ่งไปบ้านต้นไม้แล้ว เดี๋ยวไปดูไฟก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวไปดูไฟก่อนเอามาแล้วพ่อกับแม่มาแล้ว พ่อกับแม่มาแล้ว มาพอดีเลย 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 ไม่มีขา มาพอดี